ต้อนรับด้วยใจ
ขับขี่ปลอดภัย
เต็มใจบริการ
ด้วยความห่วงใย
ศูนย์บริการอีซูซุฮั่วเชียงจั่นบายพาสชลบุรีขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจให้ทางศูนย์บริการได้ดูแลรถของท่านศูนย์บริการจะพัฒนาคุณภาพงานซ่อมและการบริการให้ดีมากยิ่งขึ้นปีใหม่นี้ขอให้ลูกค้าทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงมั่งคั่งและมีความสุขสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีแฟนเพจอีซูซุฮั่วเชียงจั่นนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวาระดีทีอวยพรปีใหม่ค่ะ ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะคะ อะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้กับปีนี้ แล้วก็เริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งดีๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
SC น้องพาจากอีซูซุฮั่วเชียงจั่นค่ะ
SC หญิงนะคะ ช่วงปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงรวมถึงกิจการรุ่งเรืองด้วยนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะ ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ เดินทางเที่ยวอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็กลับบ้านโดยปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะคะ ก็มีความสุขมากๆในปี 2024 นะคะเฮงๆรวยๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมในฐานะผู้จัดการฝ่ายขายของอีซูซุฮั่วเชียงจั่นนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้าที่มอบความไว้วางใจให้กับอีซูซุฮั่วเชียงจั่นในปี 2566 ที่ผ่านมานะครับ ขอกราบสวัสดีปีใหม่ 2567 ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ มีความสุขพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ เฮงๆรวยๆ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พ.ศ. 2567 ดิฉันขออวยพรให้ลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่านของบริษัทอีซูซุฮั่วเชียงจั่นจำกัด จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมความปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีอายุยืนยาว เดินทางปลอดภัย ประสบโชคดีตลอดปีใหม่นี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีมะโรง ขออวยพรให้เหล่าผู้มีอาวุโสทั้งหลาย มีกำลังวังชาดุจดั่งพญามังกร และวัยทำงานทั้งหลาย ขอให้ร่ำรวยเงินทอง มีอำนาจวาสนา ส่วนเด็กๆทั้งหลาย ขอให้ขยันอดทน ดุจดั่งปลาคาร์ฟที่ว่ายทวนน้ำ และกลายเป็นพญามังกรในอนาคต ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมกนวัฒน์ พลกุลนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทอีซูซุเชียงจันทร์นะครับ หรือก๊อตนะครับ ก็สำหรับปีใหม่นี้ครับ ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องในปีที่ผ่านมารวมถึงปี 2567 ที่จะเข้ามาถึงด้วยครับ ถ้าไปเที่ยวไหนกันในปีใหม่นี้ครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดีครับ ขอบคุณครับ